สวัสดีค่ะ ครูก็มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังยาวยาวเนาะค่ะเนาะ อ่า เรื่องการเก็บโฆษณาสตรีมเนาะค่ะเนาะ อ่า เวลาเราเก็บโฆษณาสตรีมคุณครูสิแนะนำตลอดเนาะค่ะว่าให้เราลงคลิป คลิปสั้น คลิปเรียวน่ะค่ะ อย่างน้อยสามคลิปแม่นบ่ค่ะ แล้วก็คลิปยาวสามถึงห้านาทีในช่องคุณคิดอะไรอยู่ หนึ่งคลิปสองคลิปแล้วแต่ความถนัดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้ไลฟ์สดแม่นบ่ค่ะ ให้ไลฟ์สด การไลฟ์สดก็คือ การที่เราไลฟ์สดเพื่อเก็บนาทีค่ะ มันสิได้ อ่า เปิดการมองเห็นให้คนที่บ่ได้เป็นเพื่อนเราน่ะค่ะ เห็นเราเนาะ แล้วก็มันจะเพิ่มนาทีในการ อ่า เข้าชมของเราได้เร็วนะคะ หกหมื่นนาทีเรานี่จะ จะได้จากการไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์สดโดนเท่าใด นาทีเราแฮ่งสิได้หลายเท่านั้นค่ะ แล้วเมื่อไลฟ์สดจบ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเลยก็คือ มันสิมีให้แม่นบ่ค่ะ ตรงบันทึกสามสิบ ไว้สามสิบวันแม่นบ่ สามสิบวันนั้นก็คือเราน่ะต้องไปเลือกตรงที่ถังขยะก่อนค่ะ เราอย่าไปบันทึกสามสิบวันเนาะค่ะ ไปที่ตรงที่มันเป็นรูปถังขยะ แล้วก็ไปเลือกคำว่าตลอดไปค่ะ เพราะว่าการเลือกคำว่าตลอดไป จะเฮ็ดให้เราน่ะ ไอ้ ได้คลิปเราน่ะ เวลาของเราน่ะค่ะ จะยังอยู่ในเฟซของเราตลอด เพราะว่าคุณครูน่ะผ่านมาที่ อ่า ผ่านมาไลฟ์สดแม่นบ่ แล้วเลือกสามสิบวันแม่นบ่ค่ะ พอมันผ่านสามสิบวันมา ยอดการเข้าชมวิดีโอของคุณครูลดลงค่ะ ครูก็สงสัยว่า เอ้า มันคือลดลง มันลดลงหลายแท้ มันไปไสจั่งซี้นะค่ะ ก็สงสัยตั้งโดนเนาะ ก็เลยเลื่อนไปเห็นไอ้คลิปที่พี่เขาเจ้าเฮ็ดไว้น่ะค่ะ เขาเจ้าออกมาเตือนว่าการไลฟ์สดเมื่อไลฟ์เสร็จต้อง อ่า บ่แม่นบันทึกแค่สามสิบวัน ให้เก็บไว้ตลอดไปเนาะค่ะ แล้วก็เวลาเราก็สิเหลืออยู่ตลอดเนาะ นี่ล่ะที่เราสงสัยว่า เอ้า ยอดวิวเราเป็นหยังคือลดลง เพราะว่าไลฟ์สดแล้วเราไม่เก็บไว้ตลอดไปค่ะ หายไปเลยค่ะ ของครูก็หายนะคะ จากแปดหมื่นเจ็ดนะคะ เหลืออยู่เจ็ดหมื่นห้า มื้อต่อมา เอ้า ก็ตกใจว่า เอ้า หายไปใด แสดงว่า อ่า ไลฟ์สดที่ผ่านผ่านมามันครบจำนวนมื้อมันเนาะค่ะเนาะ ครบสามสิบวันแล้วมันก็จะลบอัตโนมัติแม่นบ่ค่ะ มันแจ้งเราไว้แล้วเนาะ ลบอัตโนมัติ มันก็สิลบแล้วมันก็จะหายไป เราก็เลยบ่สามารถที่จะเอายอดวิดีโอที่เขาเจ้าเบิ่งตรงนั้นน่ะ มารวมเป็น อ่า ยอดเข้าชมของเราได้อีกต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเตือนว่าไลฟ์สดแล้วอย่าลืม ไปตรงที่ถังขยะก่อน แล้วก็ ให้ไปเลือกตลอดไปค่ะ ให้ไปเลือกตลอดไปเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ยอดวิวเราจะไม่ได้หายไปไหนเนาะค่ะ มีแต่หมู่มาถามว่า เอ้า ฉันยิ่งเฮ็ดยอดวิวฉันยิ่งหาย ฉันก็งงจั่งซี้น่ะค่ะ ก็จะน่าจะเป็นจากสาเหตุนี้ค่ะ เพราะว่าหมู่ไลฟ์สดแล้วหมู่ก็บันทึกแค่ สามสิบ วัน พอผ่าน สามสิบ วันไป ยอดวิวเราก็ลดลง ลดลง ลดลง ตามที่ ตามที่เราไลฟ์ไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้น่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ มีคนทักมาหาคุณครูเนาะ เรื่อง อ่า การปักหมุด เพิ่นอยากปักหมุดคลิปของเพิ่นที่ ที่มันมีคนเข้าชมหลายหลายน่ะค่ะ ถ้าเราปักหมุดไว้มันจะอยู่ มันจะอยู่คลิปแรก เมื่อคนเข้ามาหาในหน้าเฟซเราเนาะค่ะเนาะ มันจะอยู่เป็นคลิปแรกในการปักหมุดสำหรับคนที่รู้แล้วก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ฟังไป แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้มือใหม่เนาะค่ะ คุณครูจะแนบคลิปวิธีการปักหมุดของคลิปไว้นะคะ ท้ายคลิปนี้ ต่อจากนี้ที่คุณครูเว้าเสร็จ คุณครูจะแนบแล้วก็ให้เฮ็ดตามนะคะ วิธีการปักหมุดเฮ็ดง่ายๆค่ะ คุณครูก็ได้ความรู้จากเพิ่นนั่นล่ะ พอเพิ่นถามมาว่าคุณครูปักหมุดแบบใดเฮ็ดบ่เป็น คุณครูก็เลยเข้าไปหาดูใน Google เนาะค่ะเนาะ Google ก็เลยบอกว่าการปักหมุด Facebook ให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะ คุณครูก็เลยเอามาลงนะคะ คุณครูจะลงให้ดูว่า การปักหมุดทำยังไง คุณครูก็สิเฮ็ดให้เบิ่งต่อไปนี่ล่ะค่ะ เข้าไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คุณครูจะเอาลงต่อจากที่คุณครูพูดเสร็จก็เบิ่งเลยค่ะ เบิ่งยาวไปเลยเนาะค่ะเนาะ คุณครูก็จะเอาลงให้ดูค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็มีพี่เพิ่นทักเข้ามาเนาะค่ะว่าคุณครูปักหมุดแบบใดค่ะ วิธีการปักหมุดค่ะ เข้าไปในหน้าเฟซเราค่ะ แล้วไปเลื่อนหาคลิปที่เราสิปักหมุดไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วเราอยากปักหมุดคลิปใด เราก็ไปกดตรง อ่า อ่า สมมุติว่าคุณครูสิปักหมุดตัวนี้เนาะ เราก็ไปเลือกตรงที่สามจุดนะคะ เห็นบ่ค่ะ สามจุด แล้วก็เห็นบ่ค่ะคำว่าปักหมุดกดเลยค่ะ เมื่อเรา เรากดตรงนั้นมันจะเป็นการปักหมุดเลยนะคะ ปักหมุดนี่ อ่า คลิปตัวเนี้ย คลิปเรียวตัวที่เราปักหมุดไว้มันก็จะไปโชว์อยู่หน้าแรกของเฟซเราเลย คุณครูขออนุญาตเจ้าของแชทเนาะค่ะ ที่ได้นำข้อมูลมาเพื่อให้ข้อมูลคนอื่นต่อค่ะ ขอบคุณ